ใครว่าอายุ 40 แก่เกินไปที่จะทำตามฝัน มันเป็นวัยที่เพิ่งจะเริ่มใช้ชีวิตต่างหาก 2เรื่องนี้เป็นมังงะวายที่เราอ่านและชอบมาก เลยอยากจะมาแนะนำกันค่ะ เรื่องแรกจากสำนักพิมพ์อนิแม็กซูซูเมะหนุ่มโสดผู้โดดเดี่ยว ตั้งเป้ากับตัวเองไว้ว่าอยากจะใช้ชีวิตให้คุ้มก่อนตัวเองอายุ 40 ในอีก 3 เดือนข้างหน้า เลยนั่งเขียนโพยสิ่งที่อยากทำก่อนอายุ 40 มา 10 ข้อ ซึ่งทุกข้อที่ว่าเนี่ยมันก็ต้องมีคนทำด้วย แต่ดันโสดสนิทเนี่ยสิ จะทำคนเดียวก็ไม่กล้า เลยได้แต่นั่งจุมปุ๊กใส่ชุดหมีน้อยกอดตัวเองไปวันๆ บังเอิญมีรุ่นน้องสุดหล่อแอบเห็นโพยที่ว่า ก็เลยเอ่ยปากถามซูซูเมะว่าทั้งหมดนั่นน่ะมาทำกับผมไหมล่ะ แต่ทั้งหมดที่ว่ามีพวกเรื่องอยากจุ๊บกับอยากมีแฟนด้วยเนี่ยสิ เจ้าแว่นเนี่ยต้องแอบคิดอะไรแน่ๆ เรื่องนี้อ่านแล้วเขินมาก เขากุ๊กกิ๊กกันทั้งเล่มเลยค่ะ ช่วงท้ายมีดราม่านิดหน่อยพอกรุบกริบ ส่วนฉากแซบก็ อาจารย์มามิตะวาดฉากนั้นได้เซ็กซี่จริงๆค่ะ เหมือนว่าจะมีเล่ม2ต่อด้วยนะ ถัดมาเป็นของบรายจากสำนักพิมพ์บงกชค่ะ โนซุเอะหัวหน้างานสุดเนี้ยบ อายุย่างเข้าเลข4 ชอบใช้ชีวิตอยู่แต่ใน comfort zone ตื่นเช้ามาก็ไปทำงาน กลับบ้าน กินข้าว นอน ถึงใจนึงจะค่อนข้างปลงกับชีวิตวน loop แบบนี้ อีกใจก็คิดว่าเรียบง่ายดี ไม่ต้องมีเรื่องยุ่งยากให้ปวดหัว แต่บังเอิญอีกแล้ว ที่ออฟฟิศก็จะมีหนุ่มหน้านิ่งคนหนึ่งชอบมาจุกจิกดุกดิกอยู่ใกล้ๆเป็นพิเศษ คอยชวนไปเที่ยวนั่นนี่ ชวนกิน cupcake ร้านอร่อยๆ พูดหยอดแล้วหยอดอีกด้วยหน้านิ่งๆนั่นแหละ ตัวโนซุเอะเองก็ไม่เคยเอะใจอะไรเลย แต่มันก็ทำให้ชีวิตที่เคยเหี่ยวเฉากลับมามีชีวิตชีวาขึ้น แล้วก็ยังมีความรู้สึกพิเศษบางอย่าง ค่อยๆก่อตัวขึ้นระหว่างเขากับเจ้าหนุ่มหน้านิ่งคนนี้ด้วย ถ้าเขาคิดจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ตอนอายุ 40 จะสายเกินไปไหมนะ เรื่องนี้จุดเด่นเลยคือลายเส้นค่ะ แบ่ง panel ได้แปลกตามาก เป็นตารางเล็กๆ เหมือนการ์ตูนสมัยก่อนเลย บทพูดคุยเยอะมาก แต่อ่านได้เพลินไม่น่าเบื่อ ถึง2เรื่องนี้เคะลุงเมะหมาน้อยทั้งคู่ แต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะ เรื่องนึงน่ารักอบอุ่นนุ่มฟู อีกเรื่องน่ารักแบบแอบแซบเบาๆ แต่สนุกครบรสทั้งคู่ อยากให้ลองอ่านกันนะคะ